ใครที่เลือกซื้อรถมือสองนะครับปีนี้นะครับและปีหน้านะครับถือว่าเป็นโอกาสทองของผู้ที่ใช้รถมือสองเลยวันนี้ผมนำเสนอ GLC สองห้าศูนย์ ดี ครับจะเป็นยังไงรถมือเดียวสวยขนาดไหนไปในคลิปครับดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับรถ GLC สองห้าศูนย์ ดี นะครับคันนี้เป็นรุ่นขับสี่นะครับเป็นตัว Off Road นะครับก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับที่ทาง AB Premium Motor นะครับของเราเนี่ยขายดีมากๆนะครับเอามาดูคันนี้กันนะครับรถเป็นรถมือเดียวนะครับออกศูนย์เบนซ์พระรามสามนะครับรถมือเดียวนะครับดูในส่วนของไฟหน้านะครับ Daylight เนี่ยสว่างนะครับเท่ากันทั้งคู่หน้านะครับไฟเลี้ยวนะครับไฟด้านข้างโคมไฟหน้าถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับไม่มีรอยแตกนะครับใช้งานได้สมบูรณ์นะครับด้านหน้าฝากระโปรงต่างๆนะครับก็สวยนะครับตามสภาพเลยสวยมากๆฮะเดี๋ยวไหลมาดูด้านข้างกันสักนิดนึงนะครับด้านข้างนะครับด้านข้างคันนี้นะครับยางก็ยางค่อนข้างใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทั้งสี่เส้นนะครับนะฮะชายบันไดต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ด้านข้างนะครับไม่มีลักยิ้มรถคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นนะครับรถดูสภาพเนี่ยสภาพสมบูรณ์สีสันค่อนข้างดีเลยนะฮะกระจกข้างนะครับไฟเลี้ยวด้านข้างก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ดีนะครับตรวจสอบสภาพทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะในส่วนคันนี้นะฮะก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะอันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนี่ AdBlue นะครับก็เป็นตัว ควบคุมมลภาวะนั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์แต่เป็นแบบรักโลกนะครับดูไฟท้ายนะครับไฟท้ายรถจอดอยู่ในร่มนะครับคันนี้ดูสภาพไฟทั้งสองข้างนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับไฟสมบูรณ์นะครับไฟสมบูรณ์ไม่มีการร่องรอยของลายงาต่างๆนะครับคันนี้อยู่ในร่มแน่นอนนะครับไฟดวงที่สามก็ไม่มีแตกลายงาจอดตากแดดไม่มีนะหลังโครงหลังคาสวยนะครับโลโก้อยู่ครบนะครับ โฟร์ แมติก สองห้าศูนย์ ดี ได้ฝาท้ายไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นมาตรฐานที่ได้มานะครับอ่ะตัวนี้นะครับม่านบังหลังบังสายตานะครับเวลาเก็บของตัวนี้ก็อยู่ครบนะครับไฟส่องสว่างทั้งสองข้างนะครับตรวจสอบนะครับสภาพตัวถังด้านหลังกันบ้างนะครับไปครับนี่เป็นไงเดิมนะครับมาร์คโรงงานแน่นอนนะครับนี่น็อตฝากระโปรงต่างๆนะครับฝาท้ายไม่มีการแกะเปลี่ยนเชื่อมใดๆนะครับอ่ะมาดูดินะครับไลท์มาด้านข้างให้ได้ดูกันเลยนะครับสวยงามนะครับอ่ะลงมาต่ำกันชนหน่อยไฟทับทิมเป็นไงสมบูรณ์นะฮะทุกอย่างอยู่ในสภาพที่ตรวจสอบแล้วนะครับผ่านมาตรฐาน AB Premium Motor นะครับนะฮะไหลไปดูด้านข้างกันด้านด้านนี้หน่อยอ่าเป็นไงแหลกต่างๆนะครับมีความสมบูรณ์มากนะครับดูไฟนะครับอ่ะเดี๋ยวถึงด้านในกันบ้างไปดูว่าสะอาดน่าใช้ไหมไปครับตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับนิ่มมากๆนะครับเป็นรุ่นออฟโรดนะครับตัวนี้นะครับไม่ใช่ AMG นะครับภายในสวยนะครับดูตรวจสอบสภาพพวงมาลัยนะครับยอยต่างๆนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับไปนะครับหมุนสุดซ้ายขวานะครับไม่มีเสียงดังใดๆนะครับหรือว่าอาการดึงอาการโยนะครับมาทดสอบแท่นเครื่องแท่นเกียร์กันสักนิดนึงนะครับนิ่งนะครับคันนี้เนี่ยตรวจสอบแล้วนะครับรถนะครับเพิ่งเข้าศูนย์มาเมื่อเดือนเจ็ดนะครับอ่ะมาดู กล้องหลังนะครับไหนๆใส่เกียร์ถอยหลังแล้วนะครับสภาพกล้องนะครับนี่นะครับก็ยังใช้ได้นะครับองศานะครับต่างๆนะครับการเลี้ยวล้อนะครับกล้องเนี่ยจะส่องตามนะครับทำให้เราเนี่ยขับง่ายขึ้นนะฮะ park sensor นะครับตรงนี้นะครับก็ดูนะครับทำงานนะครับครบทุกจุดนะครับนี่เป็นไงก็ถือว่าเราตรวจสอบสภาพเบื้องต้นนะครับให้ลูกค้าเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับถ้านี่ซื้อออนไลน์นะก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็โอนจบจ่ายจบได้เลยนะครับอ่ะมาดูเมาส์ตรงนี้นะครับเมาส์ตัวนี้เนี่ยอ่าหลายๆคันในเวลาที่เราอ่าเทรดเข้ามานะฮะก็จะเห็นว่าจะมีอ่าการแตกแต่คันนี้ไม่มีแตกนะครับตรวจสอบแล้วต่างๆปุ่มต่างๆ dynamic ต่างๆเนี่ยใช้งานได้นะครับนะ display นะครับอ่ะผมปรับให้ดูนะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยเมาส์อะไรต่างๆยังใช้ได้ดีนะครับทำงานได้ตามคำสั่งของสิ่งที่เราต้องการนะครับแล้วก็ดูตรวจสอบเดี๋ยวตรวจสอบ Navigator ให้นะครับตรงนี้ก็อยู่ในจุดถนนกาญจนาภิเษกนะครับกาญจนาภิเษกนะครับผมอยู่ตรงอ่าเลยสมาคมชาวปากใต้มาสักนิดนึงนะฮะเลยพาซิโอมาแปดร้อยเมตรนะครับตรงนี้เราก็อยู่ติดริมถนนนะครับ location ถือว่าตรงนะครับความละเอียดอาจจะไม่ได้แบบ location รุ่นใหม่ๆนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคไม่ไม่ได้แบบด้อยหรือแย่กันไปนะครับแต่หรือท่านใดที่อยากจะไปอัพ Android ตัวนี้ก็เดี๋ยวนี้เขาก็มีการอัพนะฮะ Android ให้นะครับอ่ะมาตรวจสอบไฟส่องสว่างนะครับช่องเก็บแว่นนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไฟต่างๆนะครับดูนะฮะอันนี้เป็นแบบ Full L แอล อี ดี แล้วนะครับก็ให้ความส่องสว่างที่ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะตรวจสอบเอ๊ะรุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษนะฮะเขาจะมีอ่าช่องใส่น้ำหอมนะครับที่เป็นของเบนซ์โดยโดยเฉพาะนะฮะเนี่ยคันนี้เขาก็จะทำอ่าความเหมือนเหมือนแบบอุ่นให้มัน warm นะฮะใต้ขวดเนี่ยนะฮะแล้วก็จะทำให้รถเนี่ยมีกลิ่นแบบกลิ่นสไตล์แบบสไตล์ Mercedes-Benz นะครับโดยเฉพาะนะครับเป็นรถมือเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันสักนิดนึงอ่ะมาเลขไมล์คันนี้นะครับรถเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลนะครับเป็นรถมือเดียวกุญแจคู่ได้สองดอกนะครับคันนี้ลูกค้าให้มานะครับเก็บอยู่ครบมุกกุญแจต่างๆครบนะครับสภาพนะครับดูนะฮะทริมลายไม้ต่างๆเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์คอนโซลไม่มีร่องรอยการจิกบุบบิ่นใดๆนะครับช่องแอร์นะครับทั้งสามช่องปรับได้ปกติซ้ายขวานะครับตรวจสอบให้ทั้งหมดนะครับช่องแอร์ทางด้านฝั่งคนนั่งนะฮะก็ตรวจสอบให้นะครับอันนี้ยังใช้งานได้ดีนะครับปรับต่างๆนะฮะยังใช้ได้ครับสภาพเบาะต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผมตรวจพยายามตรวจสอบให้ลูกค้าเนี่ยละเอียดที่สุดนะครับตามมาตรฐานนะครับเพราะลูกค้าที่ซื้อออนไลน์กับเราเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับดูคลิปแล้วโอนเงินได้เลยครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูส่วนหัวส่วนสำคัญกันบ้างแล้วก็โครงสร้างต่างๆเป็นไงไปครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะครับทางด้านขวามือหน้ารถนะครับน็อตต่างๆนะครับไม่มีการขยับไขใดๆนะครับโครงสร้างเดิมนะครับไล่กันไปเลยครับอ่าไล่ไปฮะ mark ด้านในยังอยู่นะครับดูลึกๆให้ละเอียดนะครับอ่าน็อตต่างๆนะครับฝาโปร่งต่างๆนะครับมีความสมบูรณ์อาร์คเดิมนะครับเอามานะครับเลขโค้ดฝากระโปรงนะครับยังอยู่นะครับตัวนี้เนี่ยมาตรฐานนะครับผ่านแน่นอนนะครับไล่ไปเลยครับนะฮะใครดูคลิปผมนะครับสามารถที่จะตรวจสอบรถเบื้องต้นได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะความรู้ที่ผมมีผม ไม่กักนะครับนะมาดูนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ เราพยายามจะถ่ายให้เห็นกล้องมุมนะครับ คอยเย็นนะครับ ยังทำงานอยู่นะนี่นะเย็นๆเลยชื้นๆเลยนะฮะอ่าตัวนี้สมบูรณ์มากไม่ต้องห่วงแอร์เย็นแน่นอนนะฮะเครื่องเนี่ยเดินเรียบไม่มีโยกไม่มีโยนะครับแท่นเกียร์ไม่ดีนะฮะโยกโยนะครับเป็นเครื่องยิ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยเนี่ยตัวนี้จะโยกจะโยกนี่เพิ่งเปลี่ยนมานิ่งๆเลยนะฮะนิ่งมากนะฮะก็เสียงก็ตามสภาพดีเซลครับมีดังบ้างนะครับ แต่อยู่ในห้องโดยสารท่านจะไม่ได้ยินอะไรเลยนะฮะคันนี้เรื่องชนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์การันตีไม่มีน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีไม่มีเอามาดูโครงสร้างด้านข้างบ้าง เราจะไม่หมกเม็ดลูกค้านะครับแม้แต่นิดเดียวนะครับไปครับดูซอกประตูนะครับ ด้านขวามือนะครับไปครับนี่นะฮะให้ดูกันแบบละเอียดไปเลยนะครับซอกประตูด้านซ้ายนะครับ ไล่ไปนะครับ ไล่ไปไล่ไปนี่เป็นไงเอาไปดูฝั่งนู้นกันบ้างครับนี่นะครับเสาบีนะครับเสาบีไล่ไปไล่ไปไล่ไปนะครับ มาดูเสาหน้าครับ ฝั่งซ้ายครับ ไล่ไปไล่ไปนะครับ ดูให้ละเอียดนะครับ คือพูดง่ายๆที่เราพยายามลง detail นะครับใน แบบสไตล์ของเรานะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้ลูกค้านะครับหรือผู้ที่มาซื้อรถกับทางโชว์รูม เอ บี Premium Motor เนี่ยต้องไปเสียเงินนะครับในการ inspector ที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ผมเห็นเยอะมากนะครับที่แบบไปเก็บเงินลูกค้านะครับ สามพัน ห้าพัน แล้วมา inspector รถโดยที่ไม่ไม่มีมาตรฐานไม่มีใบรับรองจากที่ไหนเลยนะครับ แต่ทาง เอ บี Premium Motor นะครับเรามีประกาศนียบัตรนะครับ และพนักงานของเราทุกคนนะครับ ได้รับผ่านการทดสอบนะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับว่า inspector ของเรานะครับ ไม่ต้องห่วงว่าได้มาตรฐานแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับท่านที่ต้องการจะซื้อออนไลน์นะครับ รายละเอียดเราลงไว้ให้หมดแล้วนะครับ รถเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ รถมือเดียวนะครับ ย้ำว่ารถมือเดียวนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ภาษีต่อให้แล้วปี หกเจ็ด นะครับ ซื้อออนไลน์ซื้อได้เลย โอนได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถโทรมานะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ จะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับ เบอร์ด่วน ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ตัว ห้า สี่ ตัวครับ ซื้อออนไลน์ได้รถตรงปกแน่นอน เพราะที่ เอ บี Premium Motor เขาส่งทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งพัน คันครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.